สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสลาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้น้องสลากำลังสิเฮ็ดหยังเอ่ย
สบายดีพี่น้องต้มผัก
ต้มผักหัว ต้มผักเฮ็ดอะไรเด่น
อาหารค่ะมันง่ายๆพี่น้อง
ยืน ยืน เล่นได้บ่ งานี่
ต้มผัก แล้วก็ ลูกชิ้นเนาะ
ดูจิ้นนะบม
ไปใส่ ตำ มาม่าตำเฮ็ดตำรวมนะ
มา
เฮ็ดก็เฮ็ดไฮโซ
มีทั้ง มีทั้งเห็ด มีทั้งลูกชิ้น
อืม
มีทั้งผัก มีทั้งมาม่า
เอาเบิดบ่ลูกชิ้น
ตำมั่วบ่
เอาเบิดบ่พอ
แล้วแต่แล้ว เอาครึ่งหนึ่งก็พอ
แต่ดีลูกเกิน
กินหลายคนบ่
เล็กเล็กหน่อยบ่แม่นไปปักสองบ่
ยันว่าไปแต่อ้ายผู้เดียว คันไปหมดก็บ่เอาหมด คันยังก็เอาหมด ตำมั่วพี่น้องมื้อนี้สิตำมั่ว ใส่หน่อไม้นำเจ้าก็ได้
อืม
บ่ ตำป่าบ่เขาเจ้าใส่หน่อไม้ใส่หอยเนาะ
ตำป่าใส่หอยใส่มาม่า
อ่า
ผักอันพิเศษ
แล้วก็ผักกระเฉด แล้วแต่ผู้อยากใส่ ใส่หลายอย่าง ตำมั่วพี่น้องอันนี้ โอ้ยไผเจ้าน่ะเจ้ามีถ่านอยู่บ่
ตำเด้อปะลุงใส่ตำดู อ้าวตำ
ทำไมพ่อมี
อิหยังลูก
เอามานี่ ได้ฮะ กูตัวอะไร
หึ
กูตัว
บ่สุก
อืม
ทำไมไม่สุก
ต้องจีบอะไรมาจีบเลย
นะ
ไปจีบ
ไม่จีบตั้งหลังบักหำเด้
เอาหมูตัว
โดย
มาสุดอันหมู
โดย น้ำเฮ็ดหยัง ปิ้งหยัง
นี่นี่
ปิ้งหยังลูก
เป็นอันนี้
โดย
ดูแล้วโอ้ยดิ
ฮะ
นั่นช่วย
ล้างถ้อย ปิ้งปลานำให้ลูกชายสองสามตอน เห็นปลาในตู้เย็น เห็นปลาขอหน่อยเพราะว่าแม่ปลาหน่อยเพาะปลาหน่อยพอบ่เฮ้ย
ยืน
หมอมากินปลาขอปลานี่ มีเครื่องเฮากะ เฮ็ด มาม่าผักลูกชิ้นเนาะ ตำรวมปุ้ยจ้า สีสัน
กินหมดเลย
เหนียวแล้วพี่น้องมึงเนี่ย หน้าตาโอ้ยเจ้า หมดจอมากินน้ำเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเล่นกับฟันกันหิวแห้งบ่ มามาพี่น้องมา เฮ้ยอันน่ะเอามาสู่กินเถอะ เรียบร้อยจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่เด็กๆหืม
มา เทมา
โดย โดยนะกินกับเอ้ยเอ้ยกินน้ำลูก
กินแล้ว
อืมเอ้ยเอามาให้
กินแล้ว
ไปไปนั่งกินผู้
ไหนมัน
เอาพอก่อน
มีรอจนอัน
เอาน้ำลงมาได้ไหมผมกินบ่ นั่งลงเร็ว เร็วเร็ว
อืม อืม
เห็นแต่ตีนเธอออกตีนเธอ
อร่อย มา
เดี๋ยวนั่ง
อร่อย
ดู อร่อยเดี๋ยวกินไปลูก ฮะ
กินไหม
อืม
มา
โอเค
ยังลูก
บอกเฮ็ด
พอนั่งเขาแล้ว
บตูดู
ยังอันนะเค้ก
อืม
เฮ็ดมู
นั่งลงกันนะ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
แก้มขับ
มามามา
คางเบาซินนะ
กินเลย
ของน้อง
เสร็จแล้วอ้าว
กินลูก
ดีครับ
อ้าวตะเกียบ
ปั้นในป้านะปั้นคนนั้นนี่
ตะเกียบเป็นต้น
เอาโลดแหละ
บอกว่ามีหำคำมันสอง
เรียน
หัวก็ได้หัวอะไรก็ได้
เออ
แม่
เอานี้
เอาโลดลูกเอาโลด
เอานี้เอานี้
เอาไปอีก
เอาเอ้ยสิเอาตัวนะ
เอามาจานให้ร้านหน่อยไหม
เนี่ย หลังหัวน้องเนี่ย
เอา เดี๋ยวไปเอาจานก่อนอ้าว
มันนี่จบมาแล้ว
<laughs>
เอา คนละสองชิ้นกับน้อง อันนี้ไว้ให้น้องกร
เอาไหมจ้ะ
เอาไปกินบ่อนไอ้แกบ
เนื้ออร่อย
หึ
เนี่ยเนื้ออร่อย
ไม่ป้า ไอ้แกบ ทีหลังพี่ทิวไม่กินเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
มึงจะไม่กิน
เอา
อืมบ่มัก
ใส่มืออีกเลย
มันยังได้จุบมือ
เอา
ก็จะแม่คุณนะ
ตำมั่วพี่น้อง
อืมทำคำนี่
จำม่วงนะ
บ่กินเห็ด
ตำมั่วเลย
ได้ยินว่าตำม่วง
มากินแล้วแล้ว น้ำเห็ด
เพชรอยู่ไส
อืม
มันจะกินยังจะเพชร
อาแม่
นะมากินมาม่านี่
กินเค้ก
อืม
มันแม่นว่ากินเค้ก
อ้าวไม่เหรออันหนึ่งเจ้าคนนี้กำกับความอันหนึ่ง กินน้ำ กินอร่อย
อืม
กินลูก
กำลังคิดในใจอยู่เลยอยากให้ฝนตก
ที่ทำอะไร
มันเย็น
เย็นสบายบ่
อืม อืม หานิ้วเลยเหรอ เห็นขออายุ เห็นแม่ละอายุ บ่เห็น ไปเบิ่งใหม่ดู เห็นบ่เห็น
เห็น
อืม
แม่แม่มูแน่
อืม กินมาแล้วเธอเดียวก็ลูก
ตรงนั้นน่ะจู้ มาดับมู
กินก่อนลูกกินก่อน เนี่ยไปกินมันทำยังมาละเดี๋ยวมากินอีก ล่างถึงยังมาละ
นะ
อืม
กูกูกูเร็ว
อืม ว่างกันเยอะ
มา
อืม ก็เบื่อนะลูก ไปยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว ที่ไปใส่มันนี่
โดดตั้งไรนะ
เย็นโนดเท่านั้นลูก
ลงทางใด
ข่อยหูอยู่
โอ้ย ผักบู
ลงจากไหนวะ
ยืนทางนี้
ผักบูมา
เจ้าสิไปไส
ผักบู
สิไปล่างอยู่ไส
ลงทาง ลงทางไหนไม่พอหยิบตีนอีก
อืมฝนตกน้อยครับ
ไหน
เข้าไหน
ผักบู
ในเนื้อเลย อะไร บอกซินเปหน่อย
น้องบอกว่าล้างมือ
อ่า
ไปไปพอไปล้างให้ปะ
ล่างแล้วมากินปลาแล้วลูก
เฮ้ย
กินมาม่า
ไปไปล้างกินยังก็มามามา
แต่ว่าอย่าเบิ่นตากคนนะ
อาบ้าดูดูอาบ้าดูดูอาบ้าดูดู
กินให้หมด
มาที่ไหนมันร้องวะ
เดี๋ยวเราไปหามาดิว่ามาตรงไหนมันร้อง
กิน เย็นก่อนนะ
ถามไม่ได้นะมันจะบอกรบกวน
มาม่า
บ้านนี้จะกินมาม่าบ่ เผ็ดปะ เอ๊ะยังอิ่มเลย
มา
อืม
เร็ว
ไปมาม่ากินอร่อยอ่ะกินปลาบ่
แขนจะบุกออก
กินมาม่า
ไปน้องอยากกินปลา มาม่าผู้เชฟอร่อยนะ
มา
เฮ้ย เสียง ไวนะ
ใครเร็วใครได้เนาะ
อืม
เนี่ย
มันต้องไว
แม่ซักให้ก่อน เงาพ่อแม่ซักให้ก่อน หยำเด้อ หยำเด้อลูก
อืม
ยังไม่รู้หรอก
อย่าบังป้าลุงเลย
นั่งลงลูกนั่งค่ะลุง น้อยนะ น้อย นั่งลงมาทำเลย คนเก่งนะเนาะ เบิ้งเอาตาแซงก่อน หยำเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บกินกิน
กิน
เอาลูกชิ้นด้วย กินลูกชิ้นด้วย เอาให้เหลือ
โค้ง
กิน มาแม่สอนปลามะ
มาม่า
มาชิมมึงดู
วัน
หอนแสงเย็นไปยัง อะไร
หมดแล้ววะ
มากันแค่ตะลุกแล้วบอก
อืม พ่อ
โดย
อืม
แล้วพ่อด้วย
น้อง
ไปกินได้พอปะ
โดย
ได้ปะหากินได้พอ
อิหยังพอ เห็ดปอด เงาแม่เห็ดปอด
อะไร
มันคือเห็ดไฮโซ
อะไรวะ
อร่อยจ้า
แม่ไปกินเลย
กินอร่อยไหม
อร่อยครับผม
นี่แม่
แซ่บบ่
บ่แก่
เนี่ย
แม่
อืม
หยุดชิ้น
กินบ่
ฮะเพชรไปกินเลย
กินในกันนี่
ฮะ
ข้างในก็มี
แม่ มากินแม่กินบ่
ครับ กินยัง
หยุดกิน
โดย
มากิน ไปดูกินดิ
น้ำจะเอาบ่
ไม่เอาเลย
อ่า
เอายังไงวะ
เห็นไหม เห็นอะไรคุณน้ำ กินนะแม่ จะลุกไปไหน
รู้ไหมยังเคี้ยวอยู่
กินทั้งหมด
อืม อืมแบบ
ป้านี่ป้าจะว่าให้ลุงไปตึกกันปลา
เมื่อ ซีมน้ำมันหน่อย
กินปลาแดดเดียว
มาทอดแบบเมื่อวานอ่ะทอดกรอบๆอร่อย
เหรอ
กินกินจนโต
แต่คนไปสลบแล้วนะ
ด้วยด้วย
ใครสรุป
จบแล้ว
เอาแม่
พ่อสรุป
อะไร
กิน แม่อ๋อ
สลบทั้งคนไปสลบทั้งคนที่บอกให้ไป
อ่า
อืม ตกลงจะได้กินไหม
ไม่ได้กิน
เพราะกินผักด้วย
อืมไม่ได้กินหรอก
แม่
แม่ไม่กินผักดิ
กิน
สรุปแล้วบอก
เอาไม่กินน้ำเลย แม่กินบ่
ไม่
ให้หมด
อืมให้พอกินด้วย
หาปอบบ่ กินนะ
บ่ต้นหญ้า ว่าหญ้า
กินบ่
อืม
กินบ่
อืม ไปเลยพี่น้อง เบิร์ดพี่น้องแซ่บแห้ง
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องแซ่บๆสบายดี
โอ้ อร่อยไหมทุกคน
อืม
ไปแล้ว